โอ้โห ใส่ไปเดินไม่สนลูกใครเลยนะครับ โอ้โห โชว์ไปเลยครับ คุณลุงคุณปู่คนนี้ ทีมของข้าเนี่ยทำได้ก่อนพวกเองนะเว้ย โอ้โห มีปู่คนหนึ่งครับแฟนบอลของแมนยูสุดใจนะ ใส่เสื้อแมนยูในปี 1999 ครับ เดินฝ่าพาเหรดฉลองแชมป์ 3 แชมป์ของแมนซิตี้ไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ โอ้โห ที่เมืองแมนเชสเตอร์ สุดจัดจริงๆครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนบอลรุ่นดึกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ มีคุณปู่คนนึงเนี่ยสวมเสื้อแข่งแมนยูในปี 1999 ครับ เดินฝ่าขบวนพาเหรดของแมนซิตี้ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ในฤดูกาลนี้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ใหญ่ได้สำเร็จนะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ FA ครับที่พวกเขาเอาชนะแมนยูในนัดชิงชนะเลิศด้วย นั่นเลยทำให้แมนซิตี้กลายเป็นทีมที่ 2 ของอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ใหญ่ได้สำเร็จ หลังแมนยูเคยทำได้เมื่อปี 1999 นะครับ แมนซิตี้ฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในเมืองแมนเชสเตอร์หลังกลับมาจากการคว้าถ้วย UCL ที่อิสตันบูล โดยแข้งบางคนยอมรับว่าฉลองแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับก่อนจะเดินทางไปปาร์ตี้กันที่อิบิซ่าต่อ ล่าสุดไม่ต้องรอช้าครับมีการแชร์ภาพคุณลุงที่สวมเสื้อของแมนยูที่เดินฝ่าฝูงชนในสีเสื้อของแมนซิตี้ที่กำลังฉลองแชมป์กันอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับโอ้โห เดินไปหมดครับไม่สนลูกใครครับ ผมขอสีแดงไว้ก่อนนะโอ้โห ใส่ปี 1999 ด้วยคุณลุงคุณปู่ต้องบอกว่าสุดจัดมากๆเลยนะครับคุณลุงคนนี้นะโดยอาจจะมองว่าได้เป็นการสื่อสารถึงแฟนบอลแมนซิตี้แหละว่าสโมสรรักของเขาเนี่ยสามารถทำได้ก่อนในปี 1999 นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แหวกแนวเหมือนกันสำหรับคุณลุงคุณปู่คนนี้นะครับ โอ้โห สุดจัดไปเลยนะครับทุกคนสีฟ้าที่เมืองแมนเชสเตอร์แต่คุณลุงคนเดียวเนี่ยสีแดงนะโอ้โหแถมไม่พอเป็นเสื้อแชมป์ในปี 1999 ด้วยนะครับเดินหมดไม่สนลูกใครจัดไปครับวัยรุ่น